การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบรู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานหรือเรื่องชาวบ้านบอกเก้าเล่าสิบ บอก เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกเล่า
สนับสนุนโดย Toyota New Vios Make it happen ทำทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น แสบทั้งคู่ ควิกแสบ แสบเข้าเส้น
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบนะครับ
นะครับห้า
เมื่อสักครู่นี่ไงฮะห้าโมงเย็นเมื่อสักครู่ยังไงฮะ
โมงเย็น เออ สรุปแขกรับเชิญวันนี้
ในแบบ เป็นในแบบเหรอฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันว่าวันนี้สาระรายการเราจะมีไหมฮะ
ไม่มีฮะวันนี้สาระสคงสคริปต์ไม่ต้องถือกันเลย
เรียกได้ว่าวันนี้ถ้าอยากจะได้สาระอยากจะได้ข่าวถามว่าวันนี้ข่าวฟิล์มรัฐภูมิเป็นยังไงข่าวแอนนี่เป็นยังไงวันนี้
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีฮะก็เมื่อกี้โปรยหัวมาแล้วนะฮะสาระแนทำละครเวทีอยู่ดีๆสาระแนทำละครเวทีไม่เข้าใจเหมือนกัน
เพลงทำไหม
ทำ
วิทยุทำไหม
ทำ
เออ
เคเบิลทำ
เคเบิลก็ทำ
ทำหมดแล้วทุกอย่าง
รายการทีวี
ทำ
หนังทำไหม
สาระแนทำละครเวทีแล้วไงตอนเนี้ย
นึกยังไง
ก็ไม่รู้
อยู่ดีไม่ว่าดีหรือเปล่า
ไม่ว่าดีฮะไม่ว่าดีครับอยู่นี้แล้วอยู่นี้แล้วฮะ
เหรอฮะ โอ้ อยู่ตรงนี้แหละครับ
ไปพบเลยไหมฮะ
สวัสดีเขาหน่อยไหมฮะ
โอเคครับพบแขกรับเชิญนะครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับแหม
ครับคุณเปิ้ลคุณวิลลี่คุณหอยนะฮะ
สวัสดีครับคุณมดดำครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณหนุ่มคุณมดดำ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชม
เชิญจ้า
รักเหลือเกินนะฮะ
ครับ
เชิญครับ
ขอบคุณมาก
โอ้
เชิญครับ
ครับที่ให้
ไม่
รักมากนะครับ
เรามาออกครับ
คือคือคือรายการเพิ่งอาทิตย์แรก
ครับ อ๋
ครับผม
ฮะ
รายการเพิ่งอาทิตย์แรกวันนี้วันที่ห้า
อ ครับอ๋อเห
แล้วฮะ
วันนี้วันที่ห้า
รอ
อ่
เลยฮะ
อ๋อตกลงรายการนี้จะทำกันแค่อาทิตย์เดียวเหรอครับ
า ทำตลอดไปฮะต่อไป
เดี๋ยวก่อน
ยังไงล่ะครับ
เรื่อยๆ ต้องบอกผู้ชมนะครับทั้งสามท่านเนี่ยมานั่งคอยอยู่หน้าสตูช่องเก้า
ครับ
ครับ
เนี่ยนะฮะตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมง
ครับ ใช่
นะฮะมาขอเราออกเลย
มาขอออกครับเพราะรายการแบบว่าต้องต้องออกเลยรายการสดแบบนี้นะฮะ
เฮ้ยอย่างพวกเรานี่เราต้องไปขอเขาออกเลยเหรอ
อ่า
ก็มานั่งทำอะไรอยู่ตั้งแต่บ่าย
อ้าวก็ไม่รู้อ้อ
เออ
สองแล้ว
มานั่งคอยในบ่าย
อ๋อมาขอ
เออมา
สอง
หรือจะเปลี่ยนแขกรับเชิญแล้วก็เปลี่ยนแขกรับเชิญ
ขอเขาออก
standby ใช่ไหมฮะ ไม่
คุณหอยคุณหอยปากแดงครับ คุณหอยปากแดง
ทำไมถึงปากแดงครับวันนี้
เขาเรียกเด็กยูทิปฮะ
ไม่ว่าเลยพี่เด็กยูทิป
เด็กยูทิปฮะอุทัยทิพย์ครับทาปากตลอดครับเดี๋ยว
อ๋ออุทัยทิพย์อุทัยทิพย์
นี่
นี้ติดเด็กพาณิชย์ฮะ
เมื่อ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้คุณระเบียบรัฐมาโอ้โหคำถามถึงพริกถึงขิงกันมาก
เยอะมากเยอะมาก
อ๋อเหรอ
กระทู้ในพันทิปวันนี้ก็บอกว่าอยากให้คุณระเบียบรัฐต่อไหมบอกไม่ฮะวันนี้เราขัดอารมณ์คุณเลยด้วยการเอาสามท่านเนี่ย
อืม นี่ไง
มากันเลย
อ๋
ต้องขอโทษจริง ๆ ครับ
อ่า
อ
ตอนนี้คุณไปทำอะไร
แล้วอะไร
นอกเหนือจากสร้างหนังสาระแนแล้ว
ละครเวทีครับ
เรื่อง
เคนลี่กับกวนขี้เล่น
ชื่อเหมือนกระเป๋านะฮะเคนลี่
อ่าคล้าย
ทำไมทำไมถึงต้องเป็นเคนลี่ฮะ
มีเหรอ
ๆเคนลี่ก็จริงๆแล้วเป็นชื่อของของเคนธีรเดช
คุณเคนธีรเดช
เออ
ครับ
กับ
กาลี่
คุณวิลลี่แม็กอิน
วิลลี่แม็กอินทอช
คุณวิลลี่แม็กอินทอช
ทอช รวมกันเป็นเคนลี่
ใช่
ฮะ
ใช่ครับ
อืม
ดูเขา เดี๋ยวขอโทษนะดูเขาแบ่งสัดส่วนกันดีนะฮะละครเวทีเป็นของคุณวิลลี่แต่ถ้าเป็นหนังนี่ต้องเล่นเองไหมฮะต้องเล่น
ฮะ
พระเอก
เองแล้วเป็นพระเอกตลอด
บังคับตัวเองเป็น
อ่า
ต้องบังคับตัวเอง
พระเอกครับ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังทำหนัง
ตลอดบทจะต้องเด่นตลอด
ทำหนังเรื่องใหม่แล้วครับทำให้ตัวเอง
เรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรฮะ
เปิ้ลโล้นโกนที่ไหน นี่กำลังทำอยู่จะเอาละครเวทีเคนลี่กับกวนขี้เล่นกันก่อน
อ๋
อ่า
เป็นการประชันละครเวทีครั้งแรกของสองคนคือเคนธีรเดชและวิล
อ
อ่า
ลี่แมงทอนแล้วก็ยังมี
คริสหอวัง
น้องคริสหอวัง
น้องคริสหอวัง
อ๋อ
เปิ้ลโกตีพี่รักแห่งบ้านเอ
พิตต้า
เอฟ พิตต้าพี่หมูบางรัก
อ่า
อืม
ผมอะไรมากันหมดเลย
มากันหมดเลย
อ้นศรีพันธ์โอ้
โอน
อื
โหเต็มเลย
สีพันธุ์ด้วย
ม
เอ๊ะ
ซึ่งซึ่งเอ่อเอ่อสองสามคนนี้เนี่ย
อืมอืม
อืม
วิลลี่คริสกับเคนเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเขานะ
ฮะ
ครับ
ที่จะได้เล่นละครเวทีอ่ะ
เคยครับ
อ๋อไม่เคยเล่นกันมาก่อนเลยเหรอฮะ
เฮ้ยพวกมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะละครเวที
ไม่เคยไม่เคย
จริง
เพราะเล่นกันสดๆไง
อ
เล่นกันืสดๆแล้วต้องซ้อมกันแล้วพูดยาวไม่มีเทคคนเล่นต่อหน้าคนดู
ม
ๆเออ
เลยผิดพลาดนี่ไม่ได้เลยฮะ
นี่แค่อัดรายการของพี่เทปหนึ่งนี่ก็เกือบวันแล้วไปเล่นอะไรเวทีกันสดๆที่จะเป็นยังไง
อืม
โอ้โหอันนี้ต้องซ้อมขึ้นอยู่กับความสามารถแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ
อะไรอะอะไรก็ต้องซ้อมสิครับ
นี่ก็ความสามารถใช่ฮะ
ต้องซ้อมแล้ว
ต้องซ้อม
โอ้ยเขากลัวมากกลัวมากฮะ
แล้วแล้วแล้วยิ่งตื่นเต้นตื่นเต้นด้วยเพราะว่าตอนแรกเราเราจะเล่นอีกที่หนึ่งแต่อีกที่หนึ่งเขาเล่นไม่ได้แล้ว
เออ เพราะ
อ่า
เพราะอย่าไปรู้มันเลยครับเพราะว่ามัน
ทีแรก เซ็นทรัลเวิลด์
อะไรเซ็น
ทีแรกจะไปเล่นเซ็นทรัลเวิลด์เออก็
อ๋อ
นะฮะแต่ตอนนี้ ตื่นเต้นยิ่งกว่าอีกเพราะว่าต้องไปเล่นที่โรงละครที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยคือเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ของพี่
ที่ดีที่สุด
ของ
อ๋อ
บอย
พี่บอยถกลเกียรติ
ต่อจากหงส์หรือมังกรก็เป็นของคุณละ
ใช่
ครับใช่ครับหลังจากหงส์
อื
เพราะว่า
เฮ้ยหงส์
เหนือมังกร
หลังจากหลัง
เหนือมังกรแล้วมันมีอะไร
มี
จาก
ยี่สิบปี
คอนเสิร์ตของพี่
มเอา
คือ
บอยก่อน
ก่อน
มีคอนเสิร์ตก่อน
เดี๋ยว
ยี่สิบปีถกลเกียรติก่อนครับ
พอหงเหนือมังกือจบปุ๊บ
ใช่ มังกร
มังกร
อืม
เล่นละครเวทีแล้วก็บอกเราเราตื่นเต้นเพราะที่นี่เป็นละครเวทีที่ที่ต้องมีมาตรฐานที่
อืม
ครับ
ดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นเรื่องแรกเลยมั้งที่เป็นละครตลกแล้วไม่มีร้องเพลงด้วยครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าความพิเศษของละครเวทีที่เขาบอกว่าโอ้โหภูมิใจนำเสนอกันเหลือเกินเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงมีความพิเศษยังไงอ่ะเดี๋ยวเราเบรกโฆษณาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับ
อ่า อืม
อุ้ยนี่หมดแล้วเหรอหมดเด็ก
มากัน เบรกแรกหมดแล้วอืมเดี๋ยวกลับมากันครับ
อ่าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอก